Spy Mission ตึกตัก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 อ้าวสวัสดีค่ะเชิญค่ะ นี่คือห้องของอาเนียคือห้องครัวด็อกไฮ
ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามากันอีกแล้วกันด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นซูรุยกัน ซึ่งเราก็บอกจากคลิปที่แล้วนะว่าเราจะมาเล่นซูรุยกันนะทุกคน ซึ่งจุดการที่เราจะเอาไปก็คือการชนะโจมตีนะ ซึ่งบอกเลยว่าโกงมาก ทุกคนสามารถเอาไปเล่นกันได้นะ นี่แหละเซตการ์ด งั้นเราก็ต้องขอตัดเข้าเกมจริงเลยแล้วกันนะทุกคน 1 2 3 มาทุกคนนะ ซึ่ง skill ที่จะให้อัพติดตัวไม่ skill ที่ใช้อัพแรกๆอ่ะ ก็จะเป็น skill บอลแล้วก็ skill เต้นนะจากนั้นก็อัพ passive ให้ถึง2ถึง2แล้วใช่ไหมทุกคนแล้วก็ไปอัพ skill เต้น2เลยจากนั้นก็อัพ skill เต้น3เพราะว่า skill เต้น3ถ้าเรากดหัวใจมันอ่ะมันจะเพิ่มอีกให้5วิในการเต้นนั่นแหละซึ่งแบบโกงมากทุกคน แล้วเวลาที่มันเต้นอ่ะมันจะไม่โดน stun ของหนูแต่มันก็ยังโดนน้ำหอมของ มันก็ยังโดน พัดของแมรี่อยู่นะ อันนี้ก็คืองงเหมือนกันเพราะว่าจะไม่โดนเอฟเฟกต์จากหนูเว้ยแต่มันก็ยังโดนอยู่แค่บางตัว แต่ก็อย่างว่าแหละมันก็เป็นตัวละครที่มันต้องมีตัวแก้ทางบ้างนะ อ่ะกดเต้นเพราะความใจร้อนนะทุกคน จริงๆอ่ะเราอย่าเพิ่งกดเต้นนะเราต้องดูจังหวะก่อนอุ้ยยังไงโอ้โห สุดยอด ตามต้องตามละ ยังไงไล่ไม่ได้อีกว่าสุดยอดจริง โอเคทุกคนไป1 2ยังไง ยังไงเนี่ยโอ้ย โดนสักทีมายังไง คือเมื่อกี้เราไปวางกับดักตรงเก้าอี้ไว้อยู่นะ นี่เป็นไงวางกับดักเอาไว้นะ อุ้ยอุ้ย ยังไงยังไงยังไง นะล้มไปนะ อ่ะยังไงนะ โอ้ย ลำบากละ โอ้โห ตาย เห็นไหม passive คือ passive 2มันจะทำให้ลุกไวขึ้นเว้ย คือ passive 2มันจะลุกภายในเนี่ย5วิอะแต่ถ้าเป็นแมวดำก็คือแบบมันอาจจะลุกไวกว่ามั้ง นะ เป็นแมวอีกตัวหนึ่งที่แสนที่แขนสั้นไม่พอ ตายง่ายด้วยนะ มันก็อย่างว่าแหละเกมนี้ตัวละครแมวผู้หญิงบางๆนะ เออไม่มีตายสักที <laughs> ตายยากตายเย็นเหลือเกินนะ เออ โอ้ แมรี่สุดยอดอัดเต้นไป โอ้โห ว้าวอีก อ่ะ ยังไง อ่ะ โอ้โห เกิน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  เกินไป เกินไปไม่ได้ ขอเข้าก่อน ขอเอายาแดงก่อนแป๊บหนึ่ง ขอเอายาแดงก่อน โอ้ไม่ตายแมรี่ แมรี่คืออึดมากอะ เออนะ เออยังไงนะ โอ้ สวยสวยสวยป้าบตายมา ลากมา เอ้า เอ้า แสดงว่ามันยังติดการ์ดไอ้นั่นดิ โอเค ขอไปนั่นก่อน โอ้ ชิบหายละ อีแมรี่รำคาญจริงนะเนี่ย คือแมรี่มันเป็นตัวแก้ทางเลยก็เรียก มันก็เรียกว่าได้นะ เออ ยังไงนะ เอา ยังไง ยังไงนะ โอ้ ต้องโดนแล้วแหละ เออ สวย อะ ยังไง เออ เอายาแดงแป๊บนึงจะตายละ โอ้ เรียบร้อยนะ แต่ไม่เป็นไรเรามีลูกไวอยู่ อุ๊ย บอลโดนนะ เมื่อกี้บอลโดน อ่ะ โอ้ หลุดได้อีกแล้วนะ
They pushed through 3 wedges of cheese.
มาถึงจุดๆนี้แล้วมันต้องโดนซักหนึ่งตัวมา เอาแมรี่นี่แหละ โอ้ เออนะ อ่ะ เต้นไป เอ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อน มันต้องมีคนมาบ้างแหละ เอ้ย นั่นไง เอ้า แมรี่อีกแหละ คือถ้ามันโดนกับดักนะ บอกเลยว่ามันจะโดนทีเดียวตายนั่นน่ะ เออ อุ๊ย อุ๊ย ชิบหายละ มีคนไปดันชีส
They pushed through 4 wedges of cheese.
อ่ะตีไปเอ้ย โดน เอ้า โดนสองตัวตายวัดซาด ขออัพก่อน มา อุ้ย เต้นหมด อ่ะ ป้าบ เรียบร้อยนะ ไม่รอด <coughs> อีแมรี่มาอีกแล้วว่ะ ไม่ชอบเลย คือแมรี่มันจะมี skill ให้มันทำให้หลุดว่า เออ โดนไปบอล เออนะ ยังไงน่ะ เออ อ่ะ โดนแล้ว เอ้า โดนเฉยบัสสะ อ่ะ คือเมื่อกี้ไม่มีแบบ skill แบบเล่นไงก็เลยแบบวาง ก็เลยวางอุ๊ย 1 2โอ้ยเฮ้ยติดกับดักนี่วะเออ1 2 3 1 2 3โอ้โห มายังไง บอกเลยว่าเต้นนานมากนะเพราะว่า เราอัพเต้น3แล้วนะอุ๊ย ไม่เราจะเล่นเก้าอี้ทำไมมันติดเก้าอี้ หนู
A mouse has been rescued.
วะ เอองงมาก ยังไงเออเต้นไป เราบอกเลยว่าตรงนี้เราได้ทั้งวันนะคนเดียว ทั้งวันทั้งวันทั้งวันอะเออ นั่งแปะเก้าอี้สวยๆอะยังไงยังไงมันจะมีคน นางแมรี่อีกแล้วเหรอ เออมานั่งมา เฮ้ยทำไมมันเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันผูกติดเก้าอี้ทั้ง perk ไทยเหรอหรือว่า perk อะไรสักอย่างนี่กะ ทั้งเลือกทั้งเลือดเหล็กเลยเหรอน่ะ เออนะยังไงโอเคทุกคนไป มาทุกคนเราก็มาเล่นอีกตาหนึ่งนะเพราะว่ากลัวคลิปมันสั้นไป เออนะเปิดมาก็เจอกับโจรสลัดแล้วหนึ่ง โอ้โห อ่ะขอวางก่อนเลยมา
The mice have picked up some cheese.
อ่ะบอลโดนไหมนะโอ้ไม่โดนเออ อ๋อแบบนี้ก็สวดสิ ไม่มี skill เล่นแล้วหนึ่ง ไม่มีเรา ไม่มี skill เล่นทุกคน
The mice have picked up some cheese.
คือถ้ามีนะมันจะเป็นแบบนี้ทุกคนถ้าแบบแต่ถ้ามันมีมันก็จะเป็นแบบนี้นะ skill เต้นจะหมด เอ้าไม่โดน
The mice have picked up some cheese.
เอ๊ะลมควันขนาดนั้นใครไม่เห็นแม่งก็บ้าละนะ เออก็จับ เราก็จับนั่งไป โดนไหมอุ้ยไม่โดน อ่ะ โซนเราต้องขอโซนเลยละกันนะ โอ้โห ใครมันจะไปทันสตันไหวนะ มายังไง จะลงมาช่วยกันหรือเปล่าอ่ะโดนไปนะรักเพื่อนมากๆรักเพื่อนมากๆเป็นคนที่รักเพื่อน
The mice have picked up some cheese.
เพื่อนคือสำคัญที่สุด แต่สุดท้ายก็มาตาย เอ๊ะเอ๊ะ เขาไปช่วยกันแล้วนะ
A mouse has been rescued.
แต่เต้นมันจะหมดแล้วอะ เอ้า เอ้านึกว่าเต้นนึกคือเมื่อกี้นึกว่าเต้นมันจะหมดนั้นอะทุกคน
They've pushed through two wedges of cheese.
อ่ะ อุ้ย
A mouse has been rescued.
ช่วย กันทันน่ะ เราเสียดายเกือบตาย อืม ไม่รอด เอ้าอ่ะยังไงหนึ่งสองแล้วก็ป้าบเออเรียบร้อยไม่รอด
A mouse has been eliminated.
เออตุยเย่ไปนะ ไปเลยทุกคนเราไปหาตัวอื่นอ่ะเจอละ นางแมรี่ เจ้าจะมา พัดต่อหน้าข้าไม่ได้หรอกนะ อืมวางไปนะกับดักตรงนี้ อืม เอ้าแมรี่แกรำคาญ รำคาญแมรี่อ่ะทุกคน เฮ้ยเออโดนกับดักไปนะถือว่าสวย อืมตรงนี้เก็อี้พอดีเลยนะ
They've pushed through three wedges of cheese.
อยาก ได้ว่ะกับดัก ไม่อยากคือเราไม่อยากได้ ระเบิดเว้ย เรารู้สึกว่ามันมีคนอยู่ด้านมันเออนั่นไงว่าละ มีคนอยู่ด้านบนจริงๆด้วยนะ อืม กินน้ำยาไป <coughs> ทุกคนถ้า มันมีคอมโบหนึ่งเว้ยอ่ะทุกคนดูนะ ดูหนึ่งอ่ะแล้วก็เอ้า ไม่ได้ว่ะ โอเคเดี๋ยวเราค่อยไป ทำต่อตรงที่อื่นอ่ะ อือหือเขาไปช่วยกันแล้วชิบหายชิบ หาย
A mouse has been rescued.
เออโดนไป นางแมรี่เจ้าไม่รอดหรอกนะ เรียบร้อยโดนจับไป อืม
A mouse has been rescued.
สงสัยน่าจะตาย เอารอดเฉยวะซาด เอา เออนะงงมากนะ เออ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อืมันมีใครจะไปช่วยนางแมรี่ไหมนะ คือถ้ามีคนช่วยก็เท่ากับว่าตาย อืมนะประมาณนั้น เอ้า เอ้า เต้นเต้นหมดเออโดนไปเออนะ อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
A mouse has been rescued.
จะมาช่วยกันแบบนี้ไม่ ได้โหล โดนไปนะ เออ อ่ะจับผูกเลยละกันจบแล้วก็จบเกมไปกันละ หรือว่ายังไม่จบเฮ้ยนางแมรี่ตายมายังไง เต้นสองตัวเลยจ้าเออ
A mouse has been eliminated.
โอเคทุกคนถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะ